โอ้ยมันเล่นบ้าอะไรกันวะเร็วตาป้อมจะแตกแล้วนี่
บวรไปไปแม่พาไปห้าหมอ
อย่าโม้ในเราอะไรเพิ่งลุกมาจากโม้นู่น
เออไปจ้าอาจารย์แม่นแกเก่งแกรู้ทุกเรื่อง
รอไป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 
ไป
เพียง เอาไป
ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์พอดีฉันมีเรื่องเดือดร้อนให้อาจารย์ช่วยอะค่ะพอดีว่า คือว่า
อ่ะมีเรื่องอะไรก็เล้งมาแล้วนี่ไปทุกเละปะนี่ใส่ยูเละปะนี่นี่
อ้าวหนูว่าอาจารย์รู้อะ
โอ้ยมานี่มานี่ เก๋ๆนี่มันเก๋ อาจารย์โลอาจารย์โล แต่เรื่องของเองอะอาจารย์นี่โลได้พือเอาลาวมาที่ที่นี่
ช่วงนี้ผมดวงซวยกับอาจารย์ ขับรถไปไหนเนี่ยก็มีแต่เฉียวชนกับอาจารย์ เนี่ยเวลาจอดรถที่ไหนเนี่ยก็มีแต่คนด่าผมนี่อาจารย์พอมีทางแก้ไหมครับ
อาจารย์ถามก่อนนะเองนี่เลือดกรุ๊ปบีไหม
กูเบียร์อาจารย์
มันเลวไอเรื่องทางเกณฑ์อาจารย์พอจะมีอยู่บ้างแต่พวกเองทั้งสองคนนั้นต้องช่วยกันจำและนำไปใช้ชีวิตจะได้ดีขึ้น อย่างแรกกันก็คือจอดรถได้ทุกที ข้าวแดงเอ๋ยที่จอดคนพิการเอ๋ยอย่าเที่ยวไปจอดถ้าไม่อยากพิการซะเองมันเป็นร่างลายหรือจะจำง่ายๆอัน สีแดงอันเป็นสีของเลือดถ้าเที่ยวไปจอดนั้นยังคนเดือดร้อนแน่นอน อย่างที่สองนั้นก็คือขับขี่ถูกทาง อย่าขับย้อนสอนถึงบ้านมันจะอยู่เคถ้าโมสูเคมันมากเลยว่าดูก่อนนั้นเขามีให้ทำตามอย่าเที่ยวไปแหกรับรองถ้าทำได้นะปลอดภัยแน่นอนมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือความมีน้ำใจ เองต้องมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทาง ไม่ว่าจะเป็นทางคนหรือทางรถแค่นี้ทำได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
แค่นี้อาจารย์
แค่นี้แหละอย่างสุดท้ายอาจารย์ก็มีของขลังให้นะเวลาขับรถไปไหนสวมเลยนะเนียนเขาเรียกหมวกกันน็อก ใส่ไว้นะห้ามทอดเลยนะเวลาเกิดอุบัติเหตุนั้นจากหนักจะกลายเป็นเบาเอาหลับไป
มามาเดี๋ยวแม่ใส่เอง
ไม่ต้องเย็งกันพระอาจารย์อย่างสองหน่วยใส่ต่างคนครับต่างคนสอนนั่นแหละเอา
ก้มกับอาจารย์
เรื่องค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ละคะ
ไม่เรื่องเนียนพระอาจารย์ไม่คิดค่าใช้จ่าย เคสแกน QR Code อันนี้เพื่อเข้าไปติดตามเพจสัญจรดีวิถีไทย ข้างในนี้ก็จะมีความรู้มากมายเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนครับผม
Excellent.
จ้ะงานนี้ฉันลาละค่ะ
ประมาณดีๆ เศร้าลืมไม้ อยู่